ข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ม.ปลายปี หกเจ็ด ข้อ สิบแปด นะครับ โจทย์ข้อนี้เขากำหนดให้เซต A มานะครับกำหนดเซต B มาแล้วก็เซต C มาเนาะ แล้วเขาบอกว่า x กับ y เนี่ยเป็นสมาชิกของ A จับคู่กับจำนวนนับนะครับดังนั้นตอนนี้เราสามารถรู้ได้เลยว่าอะไรครับ x ก็คือตัวอะไรครับ x จะเป็นสมาชิกของเซต A นะครับ แล้วก็ w ทุกตัวจะเป็นสมาชิกของเซต B นะครับ ก็ W เป็นตัว B นะ แล้วก็ในของตัว Z ทุกตัวจะเป็นของเซต C นะครับ Z ก็คือของ C เนาะ อ่ะ เขียนกำกับไว้ก่อนนะ ทีนี้เขาบอกว่า x ลบ y จะต้องมากกว่า w และอะไรครับ x ลบ y จะต้องมากกว่าเท่ากับ z ถ้าเชื่อมด้วยเครื่องหมายและเนี่ยแสดงว่าอะไร แสดงว่าต้องจริงทั้งคู่นะครับ อ่า ต้องจริงทั้งคู่ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองพิจารณาตรงนี้ก่อนนะ อ่า ในส่วนตรงนี้นะครับ คือ x ลบ y มีค่ามากกว่า w นะ ก็มาลองเขียนกันเลยนะ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า อ่า พี่เขียนว่าจากแล้วกันนะครับ จาก x ลบ y มีค่ามากกว่า w อ่ะ เราจะลองคิดดูนะครับ x ลบ y มากกว่า w หมายความว่าอะไรครับ w ตัวนี้มันเป็นสมาชิกของอะไรครับ เป็นสมาชิกของตัว b ใช่ปะอ่า ดังนั้นเราก็ไปดูว่าเซต B เนี่ยมีอะไรบ้าง มีเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนาะ อ่ะ เราก็เลยลองเขียนว่าอะไรอ่ะ ให้แล้วกันนะ พี่เขียนว่า อ่า ให้นะครับ x ลบ y ของเราจะต้องมากกว่าศูนย์ใช่ไหม อ่า ตัวนี้นะศูนย์นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ x ลบ y จะต้องมีค่ามากกว่าหนึ่งนะ และ x ลบ y ของเราจะต้องมีค่ามากกว่าหนึ่ง อ่ะ แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ได้แบบนี้เรียบเรียบร้อยแล้ว ก็ลองไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราต้องรู้คืออะไรนะครับ อีกอันที่ต้องรู้ก็คือ อ่า ในส่วนของตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอ mark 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 สีนิดนึง อ่า ตัวนี้นะครับ นี่นะ ตัวด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็อีกอันหนึ่งน้องก็จะลองเขียนว่า อ่า อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรนะ x ลบ y จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ z นะครับ ซึ่งตัว z ของเราคืออะไร ตัว z ของเราก็คือเซตของ c นะ ก็จะเป็นเลขสองกับเลขสี่เนาะ น้องเขียนตรงนี้ว่า x ลบ y เนี่ย มันอาจจะมากกว่าเท่ากับสองก็ได้ และอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ ที่เราได้ก็คือ x ลบ y จะมากกว่าเท่ากับสี่นั่นเองนะ อ่ะ ก็ลองเขียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มาดู ตรงนี้นะตัวที่เราได้มาตอนแรกนะครับเราก็จะได้ว่าอะไร x มากกว่า y x มากกว่า y จริงไหม x คือเซต A นะครับเซต A มีอะไรที่มากกว่า y บ้าง y ก็คืออะไรครับ y ตอนนี้เรารู้ว่าเป็นจำนวนนับเนาะ อ่ะประมาณนี้ครับ x มากกว่า y นะครับ แล้วก็อีกอันคืออะไรครับ x มากกว่าอะไร x มากกว่าถ้าพี่ย้ายข้ามไปก็จะเป็นหนึ่งบวก y เนาะ ซึ่งถ้าน้องเห็นอย่างเงี้ย ถ้าเราคิดกรณีที่มันซ้ำกันนะครับระหว่าง x มากกว่า y กับ x มากกว่าหนึ่งบวก y เนี่ยถ้าคิดแบบเป็นกรณีที่ซ้ำกันนะ เราจะได้ตัวนี้นะครับเราจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็น x มากกว่าหนึ่งบวก y นะตัวนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้นะซ้ำกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งบวก y มันมากกว่าตัว y เฉยๆอยู่แล้วเนาะดังนั้นเราจะใช้ตัวนี้เอาไปคิดนะครับอีกอันนึงล่ะอ่าตัวด้านหลังเนี่ยพอเราย้ายข้างไปอ่ะเราก็ทำเหมือนเดิมเลย เขียนเป็น x แล้วกันนะอ่า x ยังไงดี x มากกว่าเท่ากับ สองบวก y นะครับอ่าแล้วก็อีกอันก็คืออะไรครับ x มากกว่าเท่ากับ สี่บวก y เราก็ใช้กรณีที่ซ้ำก็คือตัวไหนครับตัวนี้แหละจะซ้ำกันเยอะนะคือเป็นกรณีที่มันบวกสี่นะอ่ามันมากกว่านะครับตรงนี้ อ่ะเราจะใช้สองอันนี้นะครับในการไปคิดดูว่าตัว x กับตัว y ที่เราใช้เนี่ยมันควรจะใช้เป็นอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวพี่ลองตีตารางขึ้นมาแล้วกันนะครับตีตารางเอาเป็นตัว x แล้วกันนะแล้วก็ตัว y นะครับ มาก็ลองดูเลยว่าจำนวนสมาชิกที่เป็นไปได้เนี่ยมันจะมีกี่ตัวนะครับ เริ่มกันเลย กรณีแรกนะ x ก็คืออะไร x ก็คือมาจากเซต A นะครับเซต A มีเลขสามเลขแปดเลขเก้าเนาะน้องก็เขียนเลขสามแล้วก็เลขแปดเลขเก้าลงไปนะครับลงไปในตารางของเรานะครับ สาม แปด เก้าอ่ะแบบนี้นะเดี๋ยวตีตารางกันสิ ชื่ออ่ะเผื่อหน่อยแล้วกันนะเผื่อค่า y มันต้องใช้เยอะนะครับ ลากไปแบบนี้แล้วกันนะ ฟืบฟืบอ่ะแบบนี้นะครับแล้วก็ลองดูว่า ตัว y ที่ใช้ได้เป็นอะไรบ้างนะครับถ้า x เป็นสามนะครับ x เป็นสามน้องลองเอาเลขสามเนี่ย เขียนลงไปตรงนี้ดูนะครับถ้า x มีค่าเป็นสามเป็นไง สามมากกว่าหนึ่งบวก y แสดงว่า y จะต้องมีค่าน้อยกว่าสองใช่ไหม ค่า y คือค่า จำนวนนับนะครับ จำนวนนับที่น้อยกว่าสองอ่ะอันนี้คือ ในส่วนของตัวแรกนะครับ อีกอันหนึ่งนะแทนเข้าไปนะครับแทนเข้าไปตรงนี้นะถ้า x เป็นสามนะสามมากกว่าเท่ากับสี่บวก y ใช่ไหมย้ายข้างไปก็จะได้แล้วครับ ลบหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ y มีไหมตัวยังไงครับตัวจำนวนนับที่น้อยกว่าลบหนึ่ง ไม่มีนะครับแสดงว่ากรณีที่เป็นเลขสามเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ต่อไปอ่ะเราลองเปลี่ยนเป็นเลขแปดบ้างนะกรณีที่ x เป็นแปดอ่ะตัว y จะใช้อะไรได้บ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอลบตรงนี้ทิ้งนะครับ เราจะค่อยๆพิจารณาไปนะครับ อ่ะก็คิดกันเหมือนเดิมนะสมมุติว่าเราใช้ x เป็นอะไรครับ x เป็นแปดเนาะ x เป็นแปดเราก็จะย้ายเลขหนึ่งมาลบนะครับน้องก็จะได้ว่าเจ็ด มากกว่าอะไรครับ y แสดงว่า y ของเราต้องมีค่าน้อยกว่าเจ็ดเนาะ แล้วก็ยังไงครับ อีกตัวหนึ่งอ่ะเอาตรงนี้ตัว x มีค่าเป็นแปดเนาะ มากกว่าเท่ากับสี่บวก y แสดงว่าตัว y จะมีค่าน้อยกว่าเท่ากับสี่นะครับ อ่าอ่าอ่าเขียน y อ่ะ y มีค่าน้อยกว่าเท่ากับสี่ ดังนั้น เลขที่ใช้ได้ก็จะเป็นเลขอะไรบ้างนะ เราก็ไปดูว่า y เป็นจำนวนนับใช่ไหมจำนวนนับที่น้อยกว่าสี่มีเลขอะไรบ้างครับ ก็มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เนาะ อ่ะมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไปดูเลขเก้าต่อนะอ่ะลองแทน x เป็นเก้าดูบ้างนะครับตรงนี้ ถ้าน้องแทน x เป็นเก้าจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้า x เป็นเก้าอ่ะเก้ามีค่ามากกว่าหนึ่งบวก y เนาะ ย้ายข้างไปก็จะได้เลยแปด มากกว่า y แสดงว่า y มีค่าน้อยกว่าแปดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เอาเลขเก้าแทนเข้าไปอ่ะเก้ามากกว่าเท่ากับสี่บวก y แสดงว่าย้ายข้างไปก็จะได้ห้า มากกว่าเท่ากับ y แสดงว่า y เนี่ยใช้เลขได้ตั้งแต่อะไรหนึ่งถึงห้านะครับอ่ะน้องก็เขียนไปเลยว่าถ้ากรณีที่เราใช้ x เป็นเก้าเนี่ยค่า y ที่ใช้ได้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าเนาะ อ่ะมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งแบ่งนิดนึงนะตรงนี้นะตีตารางนิดนึงนะครับ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราทำไงต่อดีครับพอถึงขั้นตอนนี้ เราก็ตอบได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาอยากรู้จำนวนคู่ใช่ไหม น้องก็สามารถตอบได้เลยว่าจำนวนคู่ที่ใช้ได้นะก็คืออะไร x ก็คือ a นะก็จะเป็นอะไรครับ แปด หนึ่งมีอะไรอีกไหมแปด สอง แปด สาม แปด สี่นะครับอ่ามีอะไรอีกเนี่ยก็เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามแล้วก็ เก้า สี่แล้วก็เก้า ห้านะครับ นั้นก็ตอบว่ามีกี่คู่ครับตอบได้เลยว่า มีอยู่ทั้งหมด เก้าจำนวนนะครับอ่าเก้าจำนวนนั่นเองนะครับ แต่เก้าคู่ก็ตอบเลยว่าเก้าจำนวนนะครับ โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่สิบแปดนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ